สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สามหกศูนย์แปด ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด สามสิบหก แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล สาม สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สองเพลาค่ะกับสินค้าใหม่ของเรา พีช้างส้มคันงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สามหกศูนย์แปด ค่ะ ตัวนี้นะคะสินค้าใหม่เพิ่งเข้ามาเลยค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ มาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้าของใหม่จากค่ายนาซานะคะ ด้านหน้าเราติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าของใหม่จากค่ายนาซาและด้านหลังคันนี้ค่ะ เราจัดเป็นผานพรวนเป็นผานหกบายยี่สิบสองจากตราช้างไว้ให้นะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ช่วงท้ายงามๆยางเต็มทั้งสี่เส้นนะคะสำหรับคันนี้นะ สภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆค่ะคันนี้นะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินหน้าใหม่และผานไถราคาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์นะคะ สินค้าใหม่ค่ะ พี่ช้างส้มคันงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สามหกศูนย์แปด คันนี้ ตัวเครื่องยนต์เป็น สาม สูบนะคะ สวยเดิมค่ะ นี่เลย ไม่มีรอยแกะถอด ไม่มีรั่ว ไม่มีซึมนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าเราติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าใหม่จากค่ายนาซาแล้วก็ใส่ท่อลั่นปลายไทเทไว้ให้ด้วยนะคะ เรียกว่าหล่อๆนะคะ หล่อลั่นพร้อมลุยกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวดูชั่วโมงทำงานกันนิดนึงนะคะ ชั่วโมงทำงานค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก ชั่วโมงเท่านั้น รถสวยทำงานน้อย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก ชั่วโมง ระบบเกียร์นะคะ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง พวงมาลัย power ขับขี่คล่องตัวนะคะ ตัวนี้เป็นรถไร้สภาพสวยๆ ช่วงท้ายงามๆเลยค่ะ นี่เลย พี ที โอ พร้อมใช้นะคะ เกาะตัวตัดหญ้าเกาะตัวโรตารี่จอกหมุนได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ อุปกรณ์ด้านหลังคันนี้เราจัดเป็นผานพวนตราช้างไว้ให้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะ ตัวนี้พร้อมใบมีดดันดินหน้าใหม่แล้วก็ผานไถ ราคาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ หน้าร้านอยู่กำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ